สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่มอสก็จะพาหนูดีมา สอนหนูดีซักผ้าครั้งแรกในไทยค่ะ อันดับแรก พี่มอสก็จะให้หนูดี ไปแลกเหรียญก่อนค่ะ หนูดีไปแลกมา ยี่สิบบาทค่ะแต่ว่าพี่มอสบอกว่า ไม่พอต้องไปแลกอีก หนูดีไปแลกมายี่สิบพี่มอสเอาไปหมดเลย เอาไปกดน้ำยาปรับผ้านุ่มกับน้ำยาซักผ้าค่ะแล้วก็หยอดเหรียญสิบบาทเข้าไปแล้วพี่มอสก็กดปึ้ม กดปึ้มมันก็เริ่มเริ่มไหลลงมาตกมาปี๊บแล้วก็เก็บเลยแล้วก็พี่มอสก็จะกดอีกกดน้ำยาปรับผ้านุ่ม กดไปอีกปุ่มหนึ่ง มันก็จะลื่นลงมาแล้วก็ตกอีกแล้วก็เก็บเอาได้เลยแล้วพี่มอสก็มาใส่ที่ตู้มนตู้แต่ว่าหนูดูหนูเดียดเตี้ยมาก พี่มอสเขานี่แบบชิวๆเลยเวลาใส่บนตู้แต่ว่าสำหรับหนูดีมัน สูงอยู่ สูงอยู่ค่ะมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ดีถ่ายแบบ ต้องเขย่งเท้าออกค่ะเวลาถ่ายอ่ะ ถ่ายแล้วก็ใส่ช่อง พี่มดใส่ซองซองเลยอ่ะเพราะว่าผ้าเราเยอะพี่มดบอกอย่างนั้น ซองละ สองซองซองละห้าบาทใส่ ใส่สิบบาทเลย น้ำยาปรับผ้านุ่มใส่สิบบาทแล้วก็ใส่น้ำยาซักผ้าอีกสองซองซองสองซองก็ ก็เป็นสิบบาทเท่ากับ หมดไปยี่สิบบาทค่าน้ำยาปรับผ้านุ่มกับน้ำยาซักผ้า พี่มอสใส่ เสร็จแล้วพี่มอสก็จะปิดฝาเลยค่ะ พี่มอสบอกหนูดีว่าที่นี่เขาห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามกินเหล้าด้วยไม่งั้นจะโดนปรับ โดนปรับเยอะพี่มอสก็ไปล้างมือแล้วก็ให้หนูดีมาแลกเหรียญอีก สำหรับไปซักผ้าเพราะว่าหนูเดียแลกน้อยเกินไปเมื่อกี้หนูดีก็ใส่ไปอีกหนึ่งร้อยเลยครั้งเนี้ย หนึ่งร้อยก็ได้ สิบเหรียญ ได้สิบเหรียญหนูดีก็เก็บแล้วก็พี่มอส พี่มอสเอาไปหมดเลยค่ะสิบเหรียญ แล้วก็ ไปที่ตู้แล้วพี่มอสก็ไปดูว่าเออไปถามหนูดีว่าจะซัก กี่บาท มันมีทั้ง ห้าสิบแล้วก็หกสิบแล้วก็แปดสิบแล้วก็หนึ่งร้อยก็มี หนึ่งร้อยมันจะแพงเกินไปหนูดีเอาแค่ห้าสิบพอแล้ว หนูดีก็ให้พี่มอสซักห้าสิบค่ะซักด่วน สิบเจ็ดนาทีพี่มอสหยอดเหรียญเข้า พี่มอสก็จะมาหยอดเหรียญให้ครบห้าสิบบาทค่ะ หยอดเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าสิบบาท หลังจากนั้นพี่มอสก็ปิดฝาน้ำยาปรับผ้านุ่มข้างบนแล้วก็ มาปิดฝาตู้ข้างล่างเครื่องซักผ้าก็เริ่มทำงานแล้วค่ะใช้เวลาสิบเจ็ดนาที แล้วก็หนูดีก็จะไปเดินตลาด ไปซื้อน้ำหนูดีอยากกิน นมชมพู ที่ตลาดเขาจะขายนมชมพูปั่นอร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขาย น้ำแล้วค่ะมีขายแบบเยอะมากๆมีเมนูเยอะมากถ้าแบบตอนเจ็ดโมง สองหนึ่งทุ่มของหนึ่งทุ่มอะไรเงี้ยคนจะเยอะมากๆเลย ดูจากการชงสิคะน่าอร่อยมากหนูดีชอบกินมากๆเลยค่ะ ดู น่ากินสุดๆไปเลยได้แล้ว แล้วก็จ่ายตังค์จ่ายตังค์พี่มอสก็จับไปหนูดีก็ จะขอพี่มอสกินกันเลย <laughs> แต่ว่าคนเยอะอยู่ยังกินตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยว จะมีคนมาชนเอา มันเกะกะค่ะกินไม่ได้ค่ะ หนูดีก็ อดใจไว้ก่อน แล้วก็จะไปเดินซื้อ แชมพูค่ะแชมพูที่ห้องหมดแล้วจะไปซื้อที่ซีเจเพราะว่าเรามีสมาชิกอยู่ ก็เลยจะไปซื้อที่ซีเจค่ะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยเซเว่นซีเจแล้วก็โลตัสนี่ ของอะไรถูกกว่ากันคะ มีบิ๊กซีมินิด้วยแถวนั้นมี ร้านขายของเยอะมาก มาถึงในซีเจหนูดีก็ ยังจะดูดน้ำของหนูดีอยู่เพราะว่ามันอร่อยมากๆ
อร่อยไหมล่ะ อร่อยหรือเปล่า
อร่อยมาก เราซื้อเลยนะแชมพู
แชมพู ตรงนี้ ชมพูชมพู
หลังจากนั้นพี่มอสก็จะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะก๋วยเตี๋ยวเขาแบบน่ากินมากพี่มอส ก็เดินไปเดินมาแล้วก็หิวก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยว น้ำร้อนๆสดคล่องคออะไรเงี้ยพี่มอสก็มากินเลยแต่ว่าหนูดีไม่กินแล้วเพราะว่าหนูดีกินนมชมพูไปเยอะมากแล้วพี่มอสไม่ค่อยกินเท่าไหร่นมชมพูอะ ดูพี่มอสกินสิน่าอร่อยมาก เป่าเป่าเป่าแล้วก็ง่ำเข้าให้โอ้มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็กลับมาเอาผ้าของเราแล้วผ้าเราเสร็จแล้วเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วเราไปกิน ไปเที่ยวมาเยอะแล้วใช้เวลาเต็มที่แล้วแล้วก็มาเอาผ้าเรา ปิด ฟ้าเรียบร้อยค่ะ